กราบสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ วันนี้ไปเจอของแปลกครับวันนี้นะฮะ เลยถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดูกันครับ นี่ฮะ ไฮรัก นะฮะฮีโร่ม้ากระโดดมั้งเลยฮะ ม้ากระโดดสี่ขอนะครับ ม้าย่องมาขอเรียกนะฮะตัวนี้เป็นสี่ขอนะครับ เป็นรถ ยกสูงนะครับ มาดูการยกสูงของรถคันนี้ครับช่วงล่างยังอยู่เท่าเดิม แต่มายกตัวถังขึ้นนะครับ นี่ฮะ เห็นไหม ทำดีผมนึกว่าเป็นอ่า โฟร์วีลฮะ ไม่ใช่นะครับเป็นยกตัวถังขึ้นเฉยๆ ทางท้ายก็นี่ฮะมาอยู่ ยก นี่ฮะ เอาเหล็กมายกนะครับ ยกให้มันสูงนะครับ เท่เลย กระบะ ไม่ผุนะครับตัวถังคัสซี คันนี้ มีทะเบียนนะครับ มีทะเบียน แต่ชุดโอน ไม่แน่ใจว่าจะมีไหมทะเบียนขาดหลายปีครับ ดูครับรถสภาพนี้ แกจะเอาสามหมื่น <laughs> ซื้อได้ไหมนี่ นี่ฮะ ไม่สันทัดเท่าไหร่ครับรถกระบะ มีแต่อ่านเศษเหล็กเลยนะครับ แต่เราทำออกมาได้สวยไหม ยืนทรงสวยครับ สีเกียร์ด้วย ดูเครื่อง อึ๊บ เนี่ย เครื่องอะไรนี่
ยังเกียร์ของมันรถอยู่ ยิงได้ไป
ฮะ
รถขับได้ไป
รถยัง
รถนี้ล่ะ
เบิ่งซื้อ
โอ้
ไม่เคยเห็น
โอ้รถรุ่นนี้ก็บ่เคยเห็นคือว่า สมัยใดวะ
สี่คอ จอดทมมะขาม เอาบนคุยราคากันไปกันนะ
คือว่ารถหกล้อ
ฮะ
รถหกล้อ
หกล้อใส่
อยู่นะครับหมดแล้วอยู่บ้าน
ไอ้บักหัวยาวอ่ะ หัวยาวไอ้บักไอ้เรื่องเรื่องอ่ะ
บ่หกล้อรุ่นเก่า
หกล้อรุ่นไหน
ลอยแรงนะ
อ๋อ
อีซูลอยแรงที่เงี้ยหลายสิขายอยู่
ซื้อ
เป็นรถสีขาว
มีตู้ปะ มีตู้สีเข้าวะ
ตู้แกมาขายแล้วมันบ่มีผู้ซื้อให้
ตู้สั่งกิโลแล้วมันปะ
ไอ้กิโล
ฮะ บ้านของคู่ใด บ่นึกว่าของคู่บ้านคอย นึกว่าอยู่บ้านคอยคอยก็อยู่บ้านของคู่ไหม ผมก็อยู่บ้านของคู่วะ รถดำรุ่นไหน คอนโซลยังดู ดีเลย มาใครอยากได้ครับคันนี้ กระจกมีไหมกระจกน่าจะไม่มีครับถ้ามีเขาขึ้นแล้ว น่าจะลาเสีย ช่วงล่าง เพิ่นว่าขับมาจอดไว้เฉยครับ ไม่ได้ รถพังนะครับ ปกติเครื่องตัวนี้มันเป็นเบนซินไม่ใช่เหรอ เปลี่ยนเครื่องมาใหม่ กระจกมี กระจกหลัง เปิดได้ครับ เราไปแต่งโกโก้ สีนี่ก็ทาเอา <laughs> มาใครหาอยู่ครับ รถม้าย่องนะฮะ สามหมื่นเขาจะขายสามหมื่น นะฮะคันนี้ มีทะเบียน เดิมอยู่ครับเดิม บอดี้เดิมเลย สีสวย มีแผงแอร์ด้วย ไปฝากไว้ด้วยครับคันนี้ โตโยต้า นี่ฮะ